สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องชาวเกาะนะคะ
แคบหมู
มันเผ็ดไหมอ่ะ
ตัวนี้น่าจะไม่เผ็ดป้าว่านะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
มาเริ่มกันเลย
นี่ข้างในก็จะมีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นถุงร้อนค่ะทุกคนน่าจะเป็นตัวนี้นะใส่ตรงข้าวก่อนนะ
นั่นน่ะ
นี่ใส่ตรงข้าว ทุกคนหรือเปล่าไม่รู้ป้าทีไปแล้วนะคะทุกคนฝาก็จะเทลงไปใน
ใส่ปี
มันจะมีซอสนี้ตรงนี้ใส่ลงไปนะคะ
น้ำร้อนอ่ะ
แล้วตรงนี้นี่
ไม่ใช่แก
โอเคเขาจะมีถุงตัวหมาล่าตัวเอ่อแบบพวกใส่เส้นลงไปนี่เลยเนี่ยถุงใช้หน่อไม้
อีเสียงอะไร
มันไปให้เข้ากับพ่อที่เขาบอกกับไลน์มานะคะก็น่า ใส่ตรงนี้เขาบอกนะคะใช้ฝาปิดฝา
รอวนไปจ้า
อันนี้นะคะเป็นข้าวนะคะน่าจะสุกแล้ว
เรามาลองกินกันเลยนะคะ คำแรก ยังไม่รู้รส เดี๋ยวลองอีกสักคำนะคะ คำที่สองค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วมันมันจืดๆอะนะคะ
มันร้อนนะลูก
ก็คำอยู่
ได้ได้เอาให้น้องเกี้ยวก่อนได้ไหม
ไม่อยากเลย
แต่หลานๆชอบข้าวกันมากนะคะ หลานบอกว่าอร่อย มาลองหม่าล่าชาบูกันจ้า หม่าล่าชาบูอร่อยค่ะ แต่แอบน้ำมันเยอะไปนิดนึงนะคะ ที่สำคัญอ่ะเส้นเหนียวหนึบอร่อยมาก มันฝรั่งก็อร่อยค่ะ
ค่ะเราก็จบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามฝากกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากฝากช่องน้องหน่อยฝากช่องน้องก่อนหน่อย
ฝากช่องนักกอดด้วยสองกอด้วยนะคะ
อืมช่องฝากช่องสองกอด้วยนะ